โฉมหน้าแฟนสาวอ๊อฟนางเอกสาวร่วมช่องสวยมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักช่องเดียวกันสำหรับอ๊อฟ ชนะพล เมื่อถึงเวลาหวานกว่าน้ำตาลเรียกพี่ โดย IG ของทั้งสองคนมักจะออกมาสลับกันโพสต์ภาพหวานๆอยู่เป็นประจำ ซึ่งในวันนี้ทางเราจะพาทุกท่านมาชมภาพความน่ารักและความหวานของทั้งสอง ที่บอกเลยว่าไม่แพ้ใครเลยล่ะค่ะ แฟนสาวร่วมช่อง ชื่อฮาน่าลีวิส เข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี 2553 โดยเป็นผู้ชนะการประกวดในปีนั้น หลังจากนั้นฮาน่าได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงสังกัดช่อง 7จากนั้นฮาน่าก็มีผลงานเรื่องแรกคือ รอยเล่ห์เสน่ห์ลวง รับบทเป็นทาริน ริน ในปี 2556 โดยจะมีผลงานออกมาให้ดูเป็นระยะ